งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงพอใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เมื่อ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
ใครคือครู ครูคือใคร ในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นาน สอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน
ให้รู้ทุกข์รู้ยาก รู้พากเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้การงาน
ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์
ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์
มีดวงมานเพื่อมวลชนใช้ตนเอง
ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง
สร้างความจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้เป็นตัวของตัวเอง
ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
คุณครูอรัฑฒ์พร จารุวัฒน์มนตรี ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านเขาสามชั้น เกิดเมื่อวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2504 เป็นบุตรของคุณพ่อเหรียญทอง คุณแม่ชิดเตี้ยประเสริฐ ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 225 หมู่ 9 บ้านไตรรัตน์ ตำบลลุ่มสุ่ม อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย
ประวัติการศึกษา ประกาศนียบัตรชั้นต้น เมื่อปีพุทธศักราช 2523 จากวิทยาลัยครูกาญจนบุรีรุ่น 3 ต่อมาศึกษาด้วยตนเองสอบเทียบ จบวุฒิประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม จบปริญญาตรีคณะครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาพละศึกษา วิทยาลัยครูกาญจนบุรี พุทธศักราช 2536
ผู้คอยปั้นเราให้เป็น
บรรจุรับราชการในตำแหน่งครูหนึ่ง เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2523 โรงเรียนบ้านหนองหว้า อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ระยะเวลา 23 ปี และย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านเขาสามชั้น เมื่อพุทธศักราช 2546 ระยะเวลา 19 ปี รวมอายุราชการ 42 ปี
สองมือครูที่ทำให้โลกน่า
แนวคิดในการทำงาน มีต้นทุนหัวใจคิดบวกด้วยธรรมชาติของวิชาชีพครู ปฏิบัติหน้าที่ด้วยแรงกายแรงใจ ขอเพียงลูกศิษย์เติบโตสมวัย ทั้งร่างกาย จิตใจ ดำเนินชีวิตอย่างสร้างสรรค์ คติประจำใจในการทำงาน อยู่ส่วนไหนขององค์กรก็มีส่วนร่วมสร้างชาติได้
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้ เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่า
ความเป็นมาก่อนสู่สายอาชีพครู
นะ เพียงสัญญา
เดิมทีเดียวตั้งใจจะเป็นลูกกตัญญูนะคะ
จะรักดี
สานฝันให้คุณพ่อคุณแม่ อยากเห็นลูกคนนี้รับราชการในอาชีพครูค่ะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของใจล้วนๆ เริ่มมีความรักในอาชีพ เห็นได้ถึงธรรมชาติของครู ครูคือผู้ให้ ผู้สร้าง ผู้เสียสละ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลูกๆ ไม่มีอาชีพใดๆที่มีลูกได้มากมายเท่าอาชีพครูนะคะ ครูได้เงินเป็นค่าตอบแทนดำรงชีวิต ครูได้สร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ ครูได้มีความภาคภูมิใจ ภูมิใจในทุกๆวันที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยแรงกายแรงใจ ไม่เว้นวันหยุดราชการ ครูมีความรักความเมตตาให้กับลูกๆอย่างไม่มีเงื่อนไข นี่คือที่สุดของรางวัลชีวิตครูค่ะ
คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงเราพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มี